เจอกันอีกแล้วจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับหมอนิด สวัสดีค่ะหมอนิด
สวัสดีค่ะ
นี่ถามเลยเข้าประเด็นนะคะ จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ยาสมุนไพรที่เป็นประเภทต้องเอามาต้มกิน กับที่เราซื้อเป็นเม็ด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 ในกระปุกกินได้เลย เขาพูดว่าแบบที่เป็นเม็ดไม่มีประโยชน์ จริงหรือไม่คะ
ไม่จริงค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับ อ่า สูตรนั้นๆ กับ อ่า สิ่งที่เราได้รับนะคะ ไม่ แล้วแต่สูตร แล้วก็แล้วแต่สมุนไพรในการใส่เพื่อที่จะรักษาโรค
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเอาอย่างยกตัวอย่างฟ้าทลายโจรตอนนี้
ค่ะ
บางคนเขาก็บอกว่าจะรู้ได้ไงเห็นบอกว่าคนเป็นโควิดเขากินกันต้องให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อวันตีแล้วถัวเฉลี่ยเม็ดละยี่สิบกรัมก็ต้องได้เก้าเม็ด
ค่ะ
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบเขาบอกหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมฮะแล้วบางคนก็บอกว่าอ้าวจะดูไงเพราะซื้อมาบางอันเขียนว่าสี่ร้อยคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
งงมาก
คืออย่างนี้นะคะ อย่างเรายกตัวอย่างฟ้าทะลายโจรใช่ไหม ตอนนี้ที่ในท้องตลาดมีขายอยู่ อ่า ไม่ว่ามันจะมีสองแบบนะคะ ในการทำเป็นแคปซูลหรืออัดเม็ดนะคะ
ค่ะ
อันนึงก็คือเป็นสารสกัดนะคะ
อืม
ก็คือสกัดโดสเข้มข้นนะคะ คือสารที่อยู่ในฟ้าทะลายโจรมาใช้กับอีกอันนึงในท้องตลาดก็คือที่เอาสมุนไพรบดหยาบอะค่ะมาใช้ในการใส่แคปซูลหรือตอกเม็ดนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถามว่าตัวไหนดีกว่ากัน
อืม
หรือว่าหมออ่ามีพูดขึ้นมาว่ามีงานวิจัยนี่นู่นนั่น จะต้องโดสของสารอ่าของฟ้าทะลายโจรเนี่ยเข้มข้นเท่านั้นถึงจะช่วยเรื่องรักษาโควิดได้ จริงๆอ่าเราแผนไทยนะคะ มองว่าการรักษาโรคใช้ลดยานะคะ ลดยาซึ่งมันจะไปทางทิศทางของฤทธิ์ยานะคะ อันนั้นเจาะลึกเราไม่ต้องพูดถึงนะคะ
อืม
เดี๋ยวคนจะงงแล้วจะเบื่อซะก่อน
ค่ะ
แต่เราพูดถึงเรื่องของอ่าสารสกัดที่เข้มข้นกับบทหยาบนะคะ
อืม
มีข้อดีข้อเสียในตัวของมันเอง คือถ้าสารสกัดเนี่ยโดสเยอะฤทธิ์บางทีอ่ะคนไข้คนนั้นอ่ะก็ไม่ได้ต้องการที่จะต้องใช้อ่าสารตัวนี้เยอะขนาดนั้น
เยอะขนาดนั้น
ซึ่งมันก็เอาออกไม่ไม่ได้ไม่ทัน
เพราะกินเข้าไปแล้วมันสกัดมาแล้ว
ใช่ มันเอาออกแบบเบ่งออกมาก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ไอ้บทหยาบอะค่ะ บทหยาบแน่นอนที่สุดมันก็อาจจะมีสารอ่าอินโดกาฟอไรเนี่ยน้อยกว่าสารสกัด แต่ว่าข้อดีของเขาก็คือมันจะมีกากใย
อืม
นะคะ เหมือนเรากินวิตามินซีนะคะอ่ะอย่างเช่นเปรียบเทียบเรื่องอ่ามาจากวิตามินซีของส้มใช่ไหมคะ ระหว่างวิตามินซีส้มนะคะอ่าน้ำส้มอ่ะเราดื่มที่มันเป็นอ่าน้ำของส้มใช่ไหมคะ ที่มีวิตามินซีปนมากับส้มกับที่เรากินส้มเป็นลูกๆนะคะ ไอตัวที่ดีอ่ะคือกากใยอะค่ะมันเป็นเหมือนกับไม้กวาด
อืมเพราะฉะนั้นเวลาเรากินสดๆเป็นลูกมันก็มีกากฮะ
ใช่ มันเหมือนไม้กวาดทำหน้าที่ที่จะกวาดขยะที่ออกจากร่างกายเราอะค่ะ แล้วก็ขับถ่ายออกมาด้วยกับอ่า
อืม
ทางอุจจาระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็ดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะฟ้าทะลายโจรมันไม่ใช่มีแค่สารตัวเดียว ถ้าบดหยาบอะมันมีสารหลายๆตัว ซึ่งบางทีมันก็ช่วยระบบอื่นของร่างกายเราได้
อืม
แต่ตรงนี้ที่พูดอยู่ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยเป็นยาวิเศษนะคะ
อืม
ฟ้าทะลายโจรเป็นยาที่มีฤทธิ์เย็นจัด ถ้าระบบร่างกายเราเย็นอยู่แล้ว ถ้ากินติดต่อกันเกินสามวัน ร่างกายดาวนะคะก็คือระบบเลือดหมุนเวียนไม่ค่อยดีนะคะ
อืม
ทานไปนานเข้านะมือก็จะชา หัวก็จะเฉื่อยนะคะก็เหมือนกับเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ได้นะคะ
อืม
แล้วก็จะหนาวใน แล้วก็เป็นตะคริวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีภาวะของตับก็ต้องระวังนะคะ อย่ากินเยอะนะคะ
ละเพราะฉะนั้นถ้าใครมีคำถามทิ้งไว้ได้นะคะกับจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากับหมอนิดค่ะ
เพื่อรักฉันทำ